ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
นิ้วโป้งหนึ่งนิ้วสะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วชี้หนึ่งนิ้วสะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วชี้หนึ่งนิ้ว หัวหนึ่งหัวสะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วชี้หนึ่งนิ้ว หัวหนึ่งหัว ไหล่หนึ่งไหล่สะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่สระอะมีตัวสะกดค่ะเด็กๆค่ะสระอะมีตัวสะกดนั้นเด็กๆจำรูปร่างหน้าตาของมันได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าถ้าเกิดมีตัวสะกดมาตามหลังพี่สระอะนะคะ เมื่อไหร่พี่สระอะจะเปลี่ยนรูปขึ้นไปเป็นไม้หันอากาศนะคะเอาละค่ะเด็กๆคงจะทบทวนแล้วก็ฝึกอ่านกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาฝึกอ่านสะกดคำเพิ่มเติมนะคะ กับคำที่ประสมด้วยสระอะแบบมีตัวสะกดค่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะพิเศษหน่อยเด็กๆค่ะเราจะทำการทบทวนวรรณยุกต์กันด้วย เด็กๆหลายคนนะคะ เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้วสำหรับวรรณยุกต์ วันนี้เราจะมาทบทวนเสียงและรูปของวรรณยุกต์กันด้วยนะคะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เด็กๆรู้ไหมคะว่าวรรณยุกต์ของไทยมีทั้งหมดกี่รูปกี่เสียงคะ อ่าหลายคนตอบได้เก่งมากค่ะ มีทั้งหมด สี่รูป ห้าเสียงนะคะอ่ะมีเสียงอะไรบ้าง เสียงแรกค่ะคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ส่วนรูปเนี่ยจะมีแค่รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาเท่านั้นค่ะ สามัญจะไม่มีรูปนะคะ นี่แหละวรรณยุกต์ที่เราจะมาทบทวนกันในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเนาะว่า เอ๊ะ มันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร แล้วก็มีเสียงอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปฝึกอ่านสะกดคำแล้วก็ทบทวนวรรณยุกต์กันเลยค่ะ
ทบทวนวรรณยุกต์
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนวรรณยุกต์ก่อนที่เราจะฝึกสะกดคำกันต่อนะคะ วรรณยุกต์ไทยค่ะ มีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสียงของวรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ แต่รูปของวรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีแค่สี่รูปเท่านั้น สามัญจะไม่มีรูปค่ะ ส่วนอันนี้รูปเอกค่ะ รูปโทหรือว่าไม่โท รูปตรีหรือว่าไม่ตรี รูปจัตวาหรือว่าไม้จัตวานั่นเองค่ะ ดังนั้นวรรณยุกต์ไทยของเรามีสี่รูปห้าเสียงตามนี้เลยค่ะ เราจะลองมาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์กันดูนะคะ ตอนนี้เรามีครบเลยห้าเสียงค่ะ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา กอากา เสียงนี้เป็นเสียงสามัญนะคะ ที่เราสะกดกันโดยที่ไม่มีวรรณยุกต์ แบบนี้เรียกว่าเสียงสามัญค่ะ กาไม้เอกกา ใส่ไม้เอกเข้าไปก็มีเสียงแล้วนะคะ กาไม้โทก้า กาไม้ตีกา กาไม้จัตวากา กา กา ก้า กา กา เด็กๆลองผันดูนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ขออีกคำหนึ่งค่ะ ปออาปา ปาไม่เอกป่า ปาไม่โทป้า ปาไม่ตีป้า ปาไม่จัตวาป๋า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า เด็กๆลองผันดูนะคะ ตออีตี ตีไม่เอกตี ตีไม่โทตี้ ตีไม่ตีตี ตีไม่จัตวาตี ตี ตี ตี้ ตี ตี จอโอโจ โจไม่เอกโจ โจไม่โทโจ โจไม่ตีโจ โจไม่จัตวาโจ โจ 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 กออะงอกัง คำนี้เป็นคำสระอะที่มีตัวสะกดเด็กๆจำได้ไหมคะ กังไม้เอกกัง กังไม้โทกั้ง กังไม้ตรีกัง กังไม้จัตวากัง กัง กัง กั้ง กัง กัง จออะนอจัน จันไม้เอกจัน จันไม้โทจัน จันไม้ตรีจัน จันไม้จัตวาจัน จัน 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 เราลองมาฝึกผันกันเพิ่มเติมนะคะ ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่น ปันไม้โทปั้น ปันไม้ตรีปั้น ปันไม้จัตวาปัน ปัน ปั่น ปั้น ปั้น ปัน เอ ลองมาดูกันค่ะว่ามีคำไหนบ้างที่มีคำเหล่านี้อยู่นะคะ อ่า คำนี้เลยค่ะ น้ำปั่นใช่ไหมคะ นออำนำไม้โทน้ำ ปออะนอปันไม้เอกปั่น น้ำปั่นค่ะ ใครชอบกินน้ำปั่นนะคะ ปั่นเราใช้ปออะนอปัน ปันไม้เอกปั่นนั่นเองค่ะ ภาพนี้ค่ะ กำปั้น กออำกำ ปออะนอปัน ปันไม้โท ปั้น กำปั้นค่ะ ปั้นไม้โทค่ะ เอาเรามาดูคำนี้กันนะคะ ตออะงอตัง ตังไม้เอกตัง ตังไม้โทตั้ง ตังไม้ตรีตัง ตังไม้จัตวาตัง ตัง ตัง ตั้ง ตัง ตัง เรามาดูคำกันค่ะ โต๊ะตัง ตอโอโตะไม้ตรีโต๊ะ ตออะงอตัง ไม้เอกตัง โต๊ะตังค่ะ ใช้ตัง ไม้เอกเห็นไหมคะ ภาพนี้ค่ะ เด็กคนนี้นี่ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือมากเลยค่ะ คำว่าตั้งใจค่ะ ตออะงอตัง ตังไม้โทตั้ง จอไอใจตั้งใจค่ะ ฝึกอ่านบริหารสมอง ฉันกับเธอ ฉันกับเธอ เราเจอกันเมื่อวันไหน ปั่นรถมาช้าลงมั่ง ยับยั้งใจ รถจะพังยั้งเอาไว้ให้รั้งรอ แม่ชูมือนี่คือกั้งช่างดูสิ ตักกะปิเทน้ำปลาหน้าหัวร่อ คั้นกะทิหั่นมะระมาให้พอ มื้อนี้พ่อจัดการผัดวัดฝีมือ เด็กๆลองฝึกอ่านคำคล้องจองนี้ดูนะคะ เรามาผันเสียงคำผสมสระอะมีตัวสะกดกันค่ะที่ขึ้นต้นด้วยอักษรกลางนะคะ กออะงอกัง กังไม่เอกกัง กังไม่โทกั้ง กังไม่ตีกัง กังไม่จัตวากัง กังกังกั้งกังกัง เด็กๆอ่านตามค่ะกออะงอกัง กังไม่เอกกัง กังไม่โทกั้ง กังไม่ตีกัง กังไม่จัตวากัง กังกังกั้งกังกัง ปออะงอปัง ปังไม่เอกปัง ปังไม่โทปั้ง ปังไม่ตีปัง ปังไม่จัตวาปัง ปังปังปั้งปังปัง เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ ปออะงอปัง ปังไม่เอกปัง ปังไม่โทปั้ง ปังไม่ตีปัง ปังไม่จัตวาปัง ปังปังปั้งปังปัง ปออะนอปัน ปันไม่เอกปั่น ปันไม่โทปั้น ปันไม่ตีปัน ปันไม่จัตวาปัน ปันปั่นปั้นปันปัน เด็กๆอ่านตามค่ะ ปออะนอปัน ปันไม่เอกปั่น ปันไม่โทปั้น ปันไม่ตีปัน ปันไม่จัตวาปัน ปันปั่นปั้นปันปัน เดี๋ยวเราจะมาฝึกสะกดคำเพิ่มเติมกันนะคะ เด็กๆฝึกสะกดด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่แม่นในพยัญชนะและสระ ให้เด็กๆสะกดตามคุณครูค่ะ นออำนำไม่โทน้ำ ปออะนอปันไม่เอกปั่น น้ำปั่น ปออะนอปันไม่โทปั้น ดออินอดิน ปั้นดิน กออำกำ ปออะนอปันไม่โทปั้น กำปั้น ตออะงอตังไม่โทตั้ง จอไอใจ ตั้งใจ กออะนอกันไม่โทกั้น วอไอไว้ไม่โทไว้ กั้นไว้ ตอโอโตะไม่ตีโต๊ะ ตออะงอตังไม่เอกตัง โต๊ะตัง
สอเอือเสือไม้โทเสื้อ กออะกอกักไม้ตรีกั๊ก เสื้อกั๊ก ปออะนอปันไม้เอกปั่น มออามา ปั่นมา บออะงอบังไม้โทบั้ง ฟอไอไฟ บั้งไฟ นออำนำไม้โทน้ำ ปออะนอปันไม้เอกปั่น น้ำปั่น กออะงอกังไม้โทกั้ง เด็กๆลองอ่านดูนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำแล้วก็ผสมคำที่ เป็นคำสระอะที่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆเราฝึกอ่านฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะจดจำได้เองค่ะโดยเฉพาะเรื่องของวรรณยุกต์ค่ะหลายคนกังวลใจนะคะว่าเอ๊ะยังจำเสียงของวรรณยุกต์นั้นๆไม่ได้เลยคุณครูอยากจะขอแนะนำว่าถ้าเด็กๆอยากจะจำเสียงของวรรณยุกต์นั้นได้เด็กๆจะต้องฟังเสียงที่ถูกต้องบ่อยๆนะคะเช่นเราลองออกเสียงก็ได้นะคะหรือว่าจะมาเปิดคลิปคุณครูฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้เมื่อคุณครูผันให้เด็กๆฟังแล้วใช่ไหมคะกออากา กาเอกกา กาโทกา กาตีกา กาไม่จัตวากา กา กา ก้า กา กา เราใช้มือเข้ามาช่วยนะคะ ที่เราใช้มือเข้ามาช่วยนี่นะคะ มันช่วยได้ค่ะ เพราะว่าให้เราเนี่ยนะคะ เปรียบนิ้วโป้งเนี่ยเป็นเสียงสามัญ นิ้วชี้เป็นเสียงเอก นิ้วกลางเป็นเสียงโท นิ้วนางเป็นเสียงตรี นิ้วก้อยเป็นเสียงจัตวา ถ้าเราแทนแบบนี้นะคะ เด็กๆคิดถึงคำไหนแล้วคำนั้นมันมีเสียงตรงกับวรรณยุกต์ไหนเด็กๆก็จะได้เขียนคำเหล่านั้นออกมาได้ด้วยนะคะอ่ะเด็กๆต้องลองฟังเสียงเยอะๆค่ะ กา กา ก้า กา กา แบบนี้นะคะ ลองเปลี่ยนคำนะคะ แล้วก็ลองผันวรรณยุกต์ดูนะคะ นี่คือเบสิกง่ายๆเลยสำหรับวรรณยุกต์ค่ะ ถ้าเด็กๆจะจดจำวรรณยุกต์แล้วก็จำเสียงของวรรณยุกต์ได้แล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆก็จะเขียนคำศัพท์ภาษาไทยได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ